รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่หน้าบริเวณหอฉันภัตตาหารสงฆ์โรงอาหารพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารของที่นี่และรับฟังเทศนาธรรมจากท่านพระพรหมวชิรคุณาธานเจ้าคณะรองรองสมเด็จพระราชาคณะเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เรานำข่าวสารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดกิจกรรมโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม วัตถุประสงค์เพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่ได้รับการถวายทุนการศึกษาพระราชทาน ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วหรือที่อยู่ระหว่างรับทุนการศึกษาพระราชทานได้มีโอกาสเสนอผลงานการศึกษาการปฏิบัติงานและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นผลสำเร็จของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระพรชัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยกิจกรรมของโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนี้ ในแต่ละปีจะมีพระสงฆ์ทั่วประเทศไทยเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทำให้สถานที่รองรับในการฉันภัตตาหารของพระสงฆ์ไม่เพียงพอ ด้วยเหตุนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงเห็นสมควรว่าควรสร้างโรงอาหารเพิ่มเติมเพื่อรองรับพระสงฆ์ หรือหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาใช้สถานที่เพื่อประกอบกิจกรรม ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงนำเรื่องไปปรึกษาหาแนวทางในการสร้างสถานที่รองรับเพิ่มเติม กับพระพรหมวชิรคุณาธานเจ้าคณะรองรองสมเด็จพระราชาคณะเจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร และพระพรหมวชิรคุณาธารเจ้าคณะรองรองสมเด็จพระราชาคณะ ท่านได้นำเรื่องดังกล่าว ปรึกษากับศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอรเบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ซึ่งทางศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอรเบญจาธิกุล ได้เห็นด้วยและยินดีรับอุปถัมภ์การก่อสร้างโรงอาหารทั้งหมด รวมเป็นเงินในการก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ สิบ ล้านบาท โดยได้ทำพิธียกเสาเอกและดำเนินการก่อสร้างโรงอาหารพุทธมณฑลเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา และเสร็จพร้อมใช้งานตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถรองรับพระสงฆ์ที่เข้ามาร่วมงาน พิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง และพระสงฆ์ที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย โอกาสได้ชมรายการคิดดีแลอยู่เช้าวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม เดือนนี้ก็มีวันสำคัญหลายๆวัน เช่นวันที่สิบ ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา ในที่สิบเอ็ดก็เป็นวันที่พระสงฆ์จะต้องอธิษฐาน เข้าการพรรษา ฉะนั้นในเทศกาลเข้าพรรษาก็เป็นเทศกาลที่พระสงฆ์อยู่จำพรรษา ญาติโยมก็มีโอกาสได้ทำบุญในพรรษากัน ก็เป็นบุญเป็นกุศลกัน ได้ทานนามัย บุญเป็นการให้ทาน ศีลนามัย บุญเป็นการรักษาศีล การเจริญภาวนามัย บุญเป็นการเจริญภาวนานั่นเอง ต้องขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีไปอย่างยิ่ง อาคารโรงอาหาร เรียกว่าหอฉัน ที่สร้างที่พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เป็นที่ตั้งพุทธศาสนาโลก ได้สร้างอาคารหอฉันขึ้น กว้าง สามสิบแปดเมตรยาวสี่สิบเมตรด้วยกัน เป็นเนื้อที่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ฝ่าตารางเมตรด้วยกัน เป็นสถานที่รองรับ พระภิกษุสามเณร ที่มาร่วมกิจการทางศาสนา เรียกว่าศาสนกิจทางศาสนา ถึงเวลาจะฉันเช้า ถึงเวลาจะฉันเพล ก็จัดกันสถานที่ที่โรงอาหารหอฉันนี้ โรงอาหารหอฉันนี้ได้ประกอบพิธียกเสาเอกไปเมื่อวัน จันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน ก็สร้างจุดสำเร็จเสร็จให้ทันงาน ในวันที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ กรกฎาคม ที่ผ่านมาสองวันนี้ ทำให้ความสะดวกสบายในการจัดอาหารถวาย พระคุณเจ้าเจ้าพระสาธิการ ที่มาร่วมงานนั้น เป็นจำนวนมากได้สำเร็จเรียบร้อยดี ก็ต้องอนุโมทนาสาธุการกับคณะท่านเจ้าภาพ โดยท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอรเบญจธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ที่ท่านได้ รับการ อุปถัมภ์ ในการสร้างอาคารหอฉันหลัง นี้ เอาไว้เป็นสมบัติในทางพุทธศาสนา เพื่อเป็นความสะดวกในการจัดถวายภัตตาหารเพลอาหารเช้าอาหารเพล แก่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ นั่นเอง ท่านทั้งหลาย สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ ต่อสังคมหรือต่อแผ่นดิน เรื่องบุญกุศลแล้ว ท่านอาจารย์ดอกเตอร์บังอรเบญจธิกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพบุรี ท่านก็ได้ประกอบ กิจนั้นเป็นประจำเรียกว่าได้ทั้งสองประโยชน์ ประโยชน์ตน เรียกอัตประโยชน์ ประโยชน์ส่วนรวมเรียกปริตประโยชน์แล้ว ท่านได้ทั้งสองประโยชน์เป็นบุญกุศลจริงๆเพราะท่านทั้งหลายมีโอกาสผ่านมาทางพุทธมณฑล ก็จะได้เห็นโรงอาหารหอฉัน ที่ตั้งอยู่ด้านด้านข้างขวามือของหอประชุม หรือระหว่างหอประชุมและอาคารพิพิธภัณฑ์ทางพุทธศาสนานั่นเอง ท้ายที่สุดก็ขอโมทนาสาธุการเชิญชมยินดี แก่ท่านผู้ประถมการก่อสร้าง คือท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอรเบญจธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเป็นอย่างยิ่งขอเจริญพร
ขอเชิญสาธุชนทุกท่านเข้าร่วมพิธีสมโภชหิรัญบัฏพัดยศพระราชาคณะเจ้าคณะรองรองสมเด็จ และร่วมทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบห้า ปีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรคุณาธาร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป
ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ